สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับช่องแม่นิวเฮฮาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนิวจะมาทำกระทงนะคะ กระทงหลงทางนะคะทุกคนเราก็ได้ไปซื้ออะไรเนี่ย <laughs> ก็ได้ไปซื้อ อะไรนะ ต้นกล้วยนะคะ อันนี้แบบขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าฉันอีกนะคะทุกคน อันเล็กนะคะ วันนี้เราจะทำกระทงกัน2ชั้นเลยนะคะส่วนดอกไม้จะใช้อะไรนะคะ ก็จะใช้ ดอก กล้วยไม้สีม่วงนะคะนี่นะคะ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งของเราก็คือใบตองนะคะ มันจะเป็นใบตองอ่อนๆแบบนี้นะคะคุณจะมาทำการแกะ ชั้นที่2ก่อนนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากๆเลย ชั้นที่2นะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ นี่เลยอู้เป๊ะน่ารักนะคะทุกคน เอาใบตองที่ไม่ค่อยสวยนะทุกคนนะ เอามารองก้นมันก่อน นี่นะคะ อันเล็กๆแบบนี้เราก็จะมา พับทบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ เสียบเข้าไป ให้มันแบบเกาะแน่นๆข้างล่างอย่างนี้นะคะ ชึบ นี่นะคะทุกคนเราก็จะใส่สี่มุมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทำอย่างไรนะคะ ก็ตัดออกในส่วนเกินออกเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่ มันจบแล้ว แล้วก็เอาอันเนี้ยมาต่อกันเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะทุกคนเราทำเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงก้นนะคะ แล้วก็ข้างๆเห็นไหมคะ ช่วย ทีนี้เราก็จะมาพับใบตอง ตืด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 ก็คือเป็นแผ่นอย่างนี้ใช่ไหม ก็ม้วนลงไปเลยนะคะ ม้วนแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้พอ มันก็จะซ้อนกันแบบนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็จะเอาเข็มหมุดเนี่ยปักลงไป ฉันเปล่าชวนนะ เข้ามาเอง นี่นะคะจะได้แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะนิวก็ ใส่รอบๆเสร็จแล้วนะคะสวยไหมคะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะนิวก็จะใส่ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะ โอเคคิดออกแล้วว่าจะทำยังไงเนาะก็คือนิวนะคะจะพับแบบนี้ แบบนี้นะคะพับครึ่งแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นแบบ กรวยแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้ แบบนี้ นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวนี้จะขอเวลาทำแป๊บหนึ่งนะคะโอเค ทุกคนค่ะตอนนี้นะนิวได้ทำชั้นข้างในเสร็จแล้วเห็นไหมคะสวยมากไปนะคะนิวจะทำชั้นที่สองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะชั้นที่สองนะคะแบบนี้นะคะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็จะเอาวางไว้แบบนี้นะอันนี้นิวก็ได้เจาะรูนะคะเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะใส่เทียนกับธูปนะคะฉีกใบตองนะคะก็ ขนาดประมาณนี้นะคะแล้วก็ทำอย่างไรนะคะ ก็พับลงแบบนี้เนาะ นี่วิธีพับของนิว โอเค เสร็จแล้วนิวก็จะเอาใบ นี่นะคะ ใบของ ดอกกล้วยไม้นะคะใส่เข้าไป แล้วก็พับเข้าไปแบบนี้ เห็นยังคะสวยมากทีนี้เราก็จะตัดนะคะชุบ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้เสร็จแล้วทำยังไงนะคะก็จะใส่ลงไปข้างหน้านี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะชั้นที่สองเสร็จแล้วนะคะสวยไหมคะทุกคน ทีนี้นิวก็จะ อันนี้นะคะนี่คือชั้นที่หนึ่งของเรานะคะ แล้วนิวก็จะเอาชั้นที่สองเนี่ยใส่เข้าไปข้างในแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้คือกระทงที่แบบไม่มีอะไรที่จีรีตองมากมายเลยนะคะมีแค่นี้จริงๆนะคะแล้วทีนี้นิวก็จะเอา เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ เนี่ยค่ะ ดอก คำปูจู <laughs> ไม่เดี๋ยวนี้เรียกว่าดอกอะไรนะ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองนะคะนี่ก็จะใส่ดอกดาวเรืองเข้าไป ตรงนี้ นะคะ สวยเลยทุกคน นี่นะคะทุกคน กระทงเราเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลอยกันคืนนี้ เดี๋ยวทุกคนไปติดตามตอนที่นิวจะไปลอยกระทงนะคะ เอามันค่ะ ดึงออกมาก่อน ดึงออกมาก่อน โอ้ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปลอยกระทงนะคะ เดี๋ยวจุดธูปก่อน
ทุกคน ลูกปลาหมอเต็มเลย
เอาตรงนี้เลยไหม
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ถึงแล้วนะคะทุกคน ที่นี่คือขัวเหล็กจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โอ้โห เขาทำโคมลอยสวยมาก
ไม่เห็นมีใครเล่น
อันนี้นะคะ ข้างทางก็ยังมีแม่ค้าพ่อค้ามาขายอาหารเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะคือสะพานนวรัตน์นะคะทุกคน ตอนโควิดมานะคะ ตรงนี้เขาจะปิดถนนเลยนะคะ แล้วก็จะมีการเดินขบวนนะคะ แต่ปีนี้คือ จัดถนนได้สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน เสียดายมาก ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ประตูท่าแพนะคะ ทุกคน เขามีงานอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาที่จอดรถก่อนนะคะทุกคน ก็รถค่อนข้างที่จะติดมากเลย ไม่รู้จะมีที่จอดไหม อันนี้ก็คือตลาดช้างเผือกนะคะทุกคน เขาก็จะมีตกแต่งสวยงามแบบนี้นะคะ ยี่เป็งเชียงใหม่นะคะ
น้องนักศึกษานะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยวจะพาเดินดู
ครับ สำหรับคืนนี้ก็เป็น
นี่นะคะ ก็จะเป็นขบวนรถนะคะ
ที่ขบวนกระทงนะครับ เข้าร่วมทุกปีนะครับ ซึ่ง 2 ปีนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ ในช่วงต่อไปนี้เราก็รับฟังการบรรเลงดนตรีพื้นศึกษาของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ
เจอกันปีหน้านะคะ ถ้าไม่มีโควิดนะคะ บ๊ายบาย
นะครับ